สตรมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกาปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสติเหสเพหิวาหันเตหิัสสหิจารุกธาตุหิ Thewatae puye na seipati tahun te pakwantang tasana ya pikusangkan cataako jaunang sutawasaka Ykaang tewanang eta tauhu si ayaang ko pakkawasake suwiharakabira watu saming mawane mahata pikusang สัจฉิปัญจมตะเตภิกขุสะเตหิสะเเพวะระหันเตหิทะสะหิจะโรกะถาตุหิเทวตาเยผู้เยนสันนิปะติตาหูนติภะคะวันตังทัสสะนายะภิกขุสังธันตะยะนุนมะยัมปิเยนะ ปัจเจกทาทาทาเสยามาติอาทะโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพละวะปุริโสสมันชิตังวาภาหังปะสาเรย์ยาปะสาลิตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุธาวาเสสุเทเวสุอัตตา พระหิตาภควโตปุระโตปะตัระหังสวะอธิโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทจวาเอกามันตังอาทังสัวเอกมันตังทิตโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส महासमयोपवनसमिथेवकाया समाखता अखतं महा इमं थं समयं खिता एव अपराचितासङ्घन्ते अथ को अपराधेवातो सन्ति के इमं कथं अपासि त ตัตาราภิกขะวสมาทหังสุจิตังอาตโนอุชุจมักกังกรรมังสุสารธิวะเนตานิคะเหตวะอินทริยานิรักขันเตปันทิตเตปอาทโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาปา สิกิตวาเกรังเขตาวาปะลิกังอินทเีรังโอหะจะมีมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจะกัวมตาสุตันตาสุสูนาคาติอัตขัวปะระเทวตาภาคะวะตัวสันติเกยิมังคาทั้งอภาสยเยเกกิพุทังสารนังคตาเสนาเต ข้มิสันติปปายาภูมิงปะหายาณโนสังเทหังเทวกายังปาริภูเรสันติเททัคโคภะคะวะภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกะัาตุสุเทวตาสันเนภติตาหุนเทตัธา กตังทัศนาเยปิคุสังขันจะเยปิเตียพิกเวเฮสุงเตียตมัทานังอรหันตัวสัมมาสัมพุทธเตสัมเปียพระขวันตานังเอตปารมาเยวเทวตาสันนิปติตาเยสุงเสยะทาเปีไม่ยังเอตระหิเยปิเตียพิกเวภวิสันติอนาคตามัน ทานังอรหันต์ตัวสัมมาสัมพุทธเตสัมพิพคฒวันตานังเอตัปปะรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพวิสันเตเสยยะาปิมยหังเอตระหิจิคิสามีภิกเวเทวกายานังนามิกิตายิสามิภิกเวเทวกายานัง นามิเทสสามิภิกขเวเทวกายังนามิตั้งสุนาธาสาธุกังมนสิการุทาภิอภาสิสามิเตเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะวโตปจารโสสงภะขวเอตทะวจา ิโลกามนุกสามิยัตถะภุมมาตทาสิตาเยสิตาคิลคภะรังปหิตตาสมาหิตาพุทุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาภีพิน हि यो पञ्चसते यथवा वने वे ततो वेततोऽमन् तैः सथा सावके सा रते धेवका याभि कन्ता ते विचानथभि कवो ते सुतवा सुवात् सशासनं ते सम्पातु रहूयान् Ama nur sanaasanang apik ke sa tamata kung sahat sang atataring sa tange ke sanaang amanut sana mataung apikkenan Tamata kung ki sa ta tan ca

วัตถวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันตูยศาสิโนโมทมานาภิกขามุงภิกขูนังสมิติงวนังชาสหาสาเหมาวตายากฆานันตะวันโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันตูยศาสิโน โมทัมนาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางสาตาคิราติสาหัสายาคาณัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุเตียมันโตวันนวันตยสัจสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนาง อิเจเตโสราสสะสะยานานัตตะวันนิโนอิเทมันโตัชุติมันโตววันหน้าวันตยะศาสิโนุโมธมานาภิกกาโมภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานาตตะวันนิโนอิเทมันโตัชุติมันโตววันหน้าวันตยะศาสิโนุโมธมานา ภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางกลุมพิโรราชคาิโกเวปุลลัสานิเวสนังพิโยนางสตัสหะสังจากคานางไปรูปัสติภุกุ่มพิโรราชคาิโกโสปะคะสมิติงวะนางผู้เรียนมัจาทิสังราชทัตตรทปัสสาสตีกันทัพานัง อิทฺปิฏฺฐีิมหาราชายาสัสสโสปุตตาปิตาสะพังวอินทานามาหะพะลาอิทธิมันตัวชุติยตมันตัววันนาวันตัวยาสัสิโนโมวันธรรมนาอภิกามุงภิขูนังสมิติงวะนังทักขินันจ่าทิสังราชาวิรูละหตปาสาสเต ภูมิพันธานังอธิปติมหาราชายสัตสิโซอุตตปิตาสะพะโวอินธามานามะมหผลาิทติมันตชุติมันโตัววันวันตยสัตสิโนมูธามานาภิกามมงภิกขุนังสมิติงวะนังปัจจิมันตาสิสติสังราชาวิรูปะโคปาสสติย นาคานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปีตัสสะปังวูอินทามันนามามหาภะลาอิเทมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมูธัมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางอุตารัญจาที่สังราชากุเวรตปะปัสสะเสติ ยะขานังอาิปติมหาราชายะสัสิโสปุตตาปิตาสะพะหูอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสิโนมูลธรรมนาภิกามงภิกขุนังสมิติงวะนังปุริมาทิสังทัตตารโทขักขิเนนาวิรูละกัปัจฉิเมนาวิรูปะโคกุเวโรกุอุตตารังทิสัง จัตตารเตมหาราชาสมันตาจตุโรธิสาทัทธลมานาทังสุวเนกปิรวัฒเวเตสังวายวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสธามยากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิ v ูโตสหจันทโน กามเสทโทจะกินนุขันโทนิขันโทจะปนาโทปะมันโยจะเทวสูตจะมาตลิกิตเสโนจะคันทพโณโรราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโคเจวติมภรุสุริยวัชชะอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหะ ราชุพีมัวธัมนาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาตาคูนาภาษานาคาเวสาลัสหัตตชกากัมภลสตาตระอาคูปยาคาสหยาติภิยามมนาทตารัธตาจาคูนาคายัสสินเอราวโนโมหานาโคยุโสปาคาสมิติงวนัง

อายันตานาคาสุปนาสารนามังังโสพุธังขิตาวชิระเทนะสมุทังอสุราสิตาพัตตโรวาสาวเสตอิทธิมันโตยะสัโนกาลกัญชามหาภิสมาอสุราธานเวคสะเวขาสะเวปจิต เตสุจิตเตจามหาราโธมนมุจิสหสตันจะพลิปุตตานังสพเวโรจานามกาสนัยหิตวาผลิงเสนาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิขูนางสมิติงวนัง อาปูจเตวาปทวีจเตโชวาโยตถาคุงวรุณาวรุณาเทวะสุโมจยัสสสาสหเมตากรุณากายิกาคูเทวายัสสินโนทัสเตทัสทากายาสพเพนานัตวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสินโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนางสมิตียงวานัง เวนทูจติเววสหารีจาสมาจตุเวยยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคคิตานกัตตานิบุรคคิตวาอคูมันทวลากาวสุนังวสโวเศรษฐโสกภูภคุรินทโ เทเสทเสสะทากายาสพเพนะนตวะนิโนอิธิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนมุนธมานาภิกขมุงภิกขูนังสมิติงวะนังอธาคูสหาพูเทวาชาลามักคิสิคาริวะอริทกาจารุชาจามุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมชาจุตา ชาเนชกาสุเรยรุจิราคูอาคูวาสวเนสินโอทเสตสะสตากายาสภพนาณตวันิโนอิทิมโตชุติมัโตวันนาวันโตยะสาสินโอโมนทามนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานัง สมานามหสมานามนุสมานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหาระโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายะสัสิโนทัเสตทัสธากายาสัพเพนานตวานิโนอิเทมันโตชุติมันโตนนาวันโตยสัสิโน มวนธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนังสุกาการุมหารุณาคูเวคานาสะสหุทาตะคยาปามุคาคูเทวาวิจักขนสัทมาตาราหารักชามิสกาจายัสสิโนธนยางอาคาปะชโนโยทิสาอภิวัสสติ ถ้าเศทัฐสทากายาสเพนานตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยะสัสิโนมวันถามนาพิกามุงพิกูนังสมิติวนังเคมิยาตุสิตายามากัตถกายจะยะสัสิโนสัมพิตาสัมพิตกาลามสทธาชุตินามาจะอาสาวะ นิมมานะรติโนอะคูอัฐาคูปารณิมิตาทัศเตทัศสัธากายาสัพเพนานัตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัสนโนมวลธรรมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานังสตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตวันิโน นามันว่าเยนะอคันชุงเยจันเยสาธิสาสหาปะปวุทธาชาติมักขีลังโอคตินนามานาสวังทักเคมโมคตารังนาคังจันทังวะสิตาติตัง จุฬามาปรมามโตจ่าุทธาอิติมาโตสห์สันนังกุมารโอติโสจะโสุปาคัสมิติงวนังสหัสสะพรมโลกานังมหาพรามมาพิจิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัศริธัอิสราคากูปเจกวัสวัตติโน เตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาพิกามิปันปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอทะคันนะหะทะพันธะทะราเคนะพันธมัมทุโวสามันตาปริวารีทะมาโวมุนจิตทโกจินัง อิติทัธามหาเซโนกนหะเสนังอาเปสยยปานินาตาละมหจะสรังกตวานาเพระวังจะถาปวุสโกมีโคฐานายโตสวิชุโกตาทาโสปจุทาวติสังกุโตสายังวเสตันจะสัพังอภินยายะ

यातीताय शिनो मोथन्ति सह पूते हि सावका ते श